รายการนี้ถ่ายทำภายใต้มาตรการความปลอดภัย ทีมงาน พิธีกร และผู้ร่วมถ่ายทอดกิจกรรมทุกคน ผ่านการตรวจโควิด -19 การถ่ายทำครั้งนี้จึงเริ่มขึ้นหลังจากที่ผลตรวจของทุกคนออกมาว่าไม่พบเชื้อ
สวัสดีค่ะ ในตอนนี้เราจะมาฝึกทักษะสติปัญญาสมาธิกับเด็กวัยเรียนกันนะคะ กิจกรรมที่เราจะนำเสนอในตอนนี้คือบอลวิเศษ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้สื่อบอลวิเศษ ซึ่งเริ่มต้นมันง่ายเนี่ยค่ะไปฝึกคู่กับกิจกรรมอื่นๆ เช่นถ้าเป็นการนับนิ้วก็ไปที่การรู้จักมือแล้วก็นับนิ้วเลขนะคะ ในการฝึกทำไมเราต้องทำแบบนี้ เพราะว่าเด็กหนึ่งคนเนี่ยเขาจะมีสมาธิในการทำกิจกรรมต่อหนึ่งกิจกรรมเนี่ยประมาณ 20 หรือ 25 นาที คือถ้ามากกว่านั้นเด็กก็จะเบื่อ นั้นการเปลี่ยนกิจกรรมจึงเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อคงสมาธิด้วย และที่สำคัญเป็นการเสริมกระบวนการทำความเข้าใจ ในการนับนิ้วเลขผู้ปกครองบางคนอาจจะเห็นค่ะ ว่าลูกไม่สามารถบังคับนิ้วมือได้ จัดระเบียบนิ้วมือของตัวเองในท่าที่ต้องการได้ เพราะนั้นลูกบอลจะเข้ามาเติมนะคะ ซึ่งออกแบบมาเพื่อฝึกการคำนวณแรง การกะระยะนะคะ ที่สัมพันธ์กับการพูด และการเอาตัวเลขมาเป็นอุปกรณ์ในการนับ ซึ่งจะเสริมวิชาคณิตศาสตร์เข้าไปอีกค่ะ งั้นการฝึกบอลวิเศษในกิจกรรมพื้นฐานเป็นยังไง เราไปดูกันนะคะ
กิจกรรม การนับลูกที่โยนเข้าหรือออก วิธีการ 1. นำลูกบอลหลากสีทั้งสองขนาดที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 2.5 นิ้ว และ 1.5 นิ้ว เริ่มที่จำนวน 10 ลูก และเพิ่มครั้งละ 10 ลูก โดยมีเป้าหมายสูงสุดที่ 100 ลูก 2. ให้เด็กยืนห่างจากตะกร้าเปล่าระยะ 1 เมตร และค่อยๆเพิ่มระยะห่างเมื่อเด็กทำได้มากขึ้น 3. ผู้ปกครองยื่นลูกบอลให้เด็กรับ และให้เด็กโยนใส่ตะกร้า พร้อมพูดจากประโยคสั้นๆ และเพิ่มคำขยายขึ้น เป็นการนับจำนวนลูกที่เข้าและออก 4. เมื่อเด็กพอทำได้แล้ว ให้ตั้งคำถาม โดยใช้ผังตาราง ซึ่งต้องใช้เวลาในการถามตอบไม่ต่ำกว่า 20-25 นาที เพื่อคงระดับสมาธิของเด็กวัยเรียน และฝึกทักษะความคิด
เดี๋ยวพี่เบสโยนลูกบอลเข้าตะกร้า ใช่บอลในนี้ แล้วพี่เบสต้องพูดพร้อมการกระทำว่าพี่เบสโยนบอลลูกที่เท่าไหร่ ต่อไปถ้ามันเข้าเราก็บอกว่าเข้ากี่ลูก แล้วออกกี่ลูก โอเคไหม
ครับ
ครับโยนให้ป้าเลย2 เมตรมาเลยครับ
โยนลูกที่หนึ่ง
เข้า0ตก1
เข้าศูนย์ตกหนึ่ง ลูกที่สอง
โยนลูกที่2พูดดังๆนี่ก็ได้เราโยนลูกที่2
โยนลูกที่สอง
เข้า
เข้าหนึ่ง ตกศูนย์
ตกหนึ่งเราโยนไปสองลูกเข้าไปหนึ่งตกไปหนึ่งตั้งสติเอาใหม่
หนึ่งตกหนึ่ง
โยนลูกที่สาม
ที่สาม
พูดเข้าก่อนแล้วพูดค่อยตก
เข้าหนึ่งเอ้ยเข้าสองออกหนึ่ง
จะเอาออกหรือเอาตกหรือเอาร่วงป้าให้เลือกคำมีออกมีตกมีร่วงลูกเลือกเอานะ
ออกก็ได้ครับ ออกง่ายจะตาย
ออกก็ออกแต่ออกนะหา
จากนั้นสอบถามความเข้าใจ และลองให้เด็กทำให้ดูจนครบ ผิดถูกไม่ต้องทักท้วง เพื่อให้เด็กได้คิดรู้และรู้คิดได้เอง ผู้ปกครองมีหน้าที่บันทึกเลขในตารางตามที่เด็กนับ
โยนลูกที่หนึ่ง เข้าหนึ่งออกศูนย์
โอเคต่อไป
โยนลูกที่สอง เข้าสองออกศูนย์ โยนลูกที่สามครับ เข้าสามออกศูนย์ ลูกที่สี่ครับ เข้าสี่ออกศูนย์
ขอขยับเพิ่มไป
ลูกที่ห้า เข้าห้าออกศูนย์ ลูกที่หก เข้าหกออกศูนย์ ลูกที่เจ็ด เข้าหกออกศูนย์ ออกออกหนึ่ง
โอเค
ลูกที่แปด เข้าเจ็ดออกหนึ่ง ลูกที่เก้า เข้าแปดออกหนึ่ง
โอเคขยับ
ลูกที่10
ครับลูกที่10
เข้าแปด ออกสอง ลูกที่11แล้วนะเข้าสักทีเถอะ เข้าแปด
โยนลูกที่11
เดี๋ยวลูกที่11เข้าแปด ออกสองไปออกสาม
ออกไปกี่ลูก
สี่หก สองลูก
สองลูกก็ต้องเข้ากี่ลูก
เก้าลูก
9ลูก โอเคไหมต่อครับ
ลูกที่12ครับ เข้าเก้าออกสาม
พนักงานนี่เบสต้องใช้หน่วยความจำ3หน่วยใช่ไหมโยนกี่ลูกออกกี่ลูกเข้ากี่ลูก
เมื่อเด็กนับครบแล้ว ให้ผู้ปกครองตั้งคำถามให้เด็กตอบ เพื่อประมวลผลและฝึกทักษะการคิดคำนวณ โดยต้องใช้เวลาในการถามตอบไม่ต่ำกว่า 20-25 นาที จากนั้นให้เด็กนับอีกรอบ
เดี๋ยวเราลองแวะตั้งคำถามหน่อยนะ
ครับ
งั้นถ้าสมมติพี่เบสโยนไป22ลูก 22ลูกมันเข้าไป8ลูกพี่เบ๊ว่ามันตกไปกี่ลูก
เข้าไป8ลูกก็น่าจะตกไปสัก
ใช่
ประมาณน่าจะ10กว่าลูก
โยน22ลูก
โยน22ตกไป8ลูก
จ้ะ ตกไป8ลูก วิธีคิดต้องคิดยังไงนะ
เอาไปลบกัน
เอาอะไรตั้งเอาอะไรลบ
เอา22
ตั้งละ
ตั้งลบ8
เหลือเท่าไหร่
เดี๋ยวก่อนนะครับ
เรามีเลข22เศษเท่าไหร่นะ
เศษ8
22หลักแม่22หลัก10เป็น20หลักหน่วยเป็น2แต่ต้องการเอาออกหลักหน่วยคือ8ออก8ใช่ไหมเราต้องทำ2นี้ให้เป็น8ทำ2ให้เป็น8ต้องเอาอะไรมาบวก2ถึงจะได้8
อะไร6ลูก
ก็เอามา6ใช่ไหม เราเอามา6เอา6นี่ไปลบออกจาก10เพราะเราเอา6นี่มาบวก2ให้ได้8แล้วไง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา6นี่ไปลบออกจาก10ก็จะเหลือเท่าไหร่
6ลบออกจาก 10 6ลบออกจาก10เหลือ4
จ้ะ 4เพราะฉะนั้นเราต้องเหลือกี่ลูก
4ลูก
4 หรือ14
เฮ้ย 14ลูก
วิธีคิดคิดยังไงนะ
เอามาลบกัน
มาลบกันเอาอะไรตั้ง
เอา22ลบ 8
ลบด้วย 8วิธีคิด
คือเอาเลข มี6มี
22
7แล้วทำยังไงให้ได้8
มี2แล้ว
มี2
ทำไงให้2เป็น8เพราะเราต้องการเอาออก8ใช่ไหมตอนนี้มันเศษอยู่2แล้ว
เอา
22 ต้องเอา
เพิ่มมาอีก6
มาอีก6แล้วเอา6ไปลบออกจาก10ก็จะเหลือ
4
4เพราะนั้นเราก็เลย
เหลือ 14 14ออก 8
เข้าไปทั้งหมด 14 ลูก โอเคไหนลองท่องสูตรภาษาไทยให้ป้าใหม่
ลูกที่โยน เท่ากับลูกที่เข้า กับลูกที่ออกใช่หรือเปล่า
งั้นถ้าป้าเปลี่ยนใหม่ลูกที่ออกภาษาไทยนะลูกที่ออกประโยคมีว่ายังไง ลูกที่ออกเท่ากับ
ลูกที่ออกเท่ากับ
ลูกที่ออก
ลูกที่ออก
จะเท่ากับลูกที่โยน
จะเท่ากับลูกที่โยนใช่ไหม
ลบลูกที่เข้า
ลบลูกที่เข้า
ใช่ปะ
ใช่ปะครับ
ไหนลองพูดให้ป้าฟังใหม่สิอ่ะ เอาลูกที่เราทำยังไงไป
ที่โยน
เราเอาไปลบกับลูกที่อะไร
เอาลูกที่เราโยนไปลบกับ ลูกที่ เข้า
งั้นพูดใหม่อีกทีที่ถ้าป้าอยากหาลูกที่ออกป้าต้องทำยังไงนะ
เอาหยิบไปเอามา ให้มันโยนเอาลูกที่โยน แล้วเข้า ที่เข้า
เอามาบวกหรือเอามาลบเอามาอุด
เอามาลบ กับลูกที่เข้า
หากเด็กรู้ตัวว่าผิดมาก ขอทำใหม่ ก็ให้เริ่มใหม่ได้ หากทำไม่สำเร็จ ก็มาวิเคราะห์หาปัญหาที่จะพัฒนา เช่น พูดไปแล้วลืม ไม่มีสติ จำอย่างเดียว ไม่คิด โยนไม่เข้า เข้าน้อยมาก เผลอขว้างเสมอๆ ไม่สามารถควบคุมสมาธิการพูด เรียงคำพูดผิดๆถูกๆ มีคำพูดใหม่เกิดขึ้น
5 รอบเลย3 รอบไม่พอใจป้ามันสะดุดเอาไหม
ลูกที่โยนเท่ากับลูกที่เข้า บวกลูกที่ออก
ขออีกรอบ
ลูกที่โยน เท่ากับลูกที่เข้าบวกลูกที่ออก
ทีนี้ต่อไปป้าอยากได้ลูกที่เข้า
อ๋อ
ป้าก็ต้องเอาลูกที่โยนเนี่ยลบออกจากลูกที่ออก มันก็จะเท่ากับลูกที่เข้า ถูกไหม
ครับ
แล้วป้าอยากได้ลูกที่เข้าพูดให้ป้าที
ลูกที่เข้าเท่ากับลูกที่ โยน บวกลูกที่ออก เอ้ยลบลูกที่ออก
ขออีกที
ลูกที่เข้า โยน
ต้องมีเครื่องหมายชึกชึก
เท่ากับลูกที่โยน ลบ20ลูกที่ออก
ขออีกทีดิไม่สะดุด ป้าอยากได้ลูกที่เข้าพูดไหม
ลูกที่เข้า เท่ากับลูกที่ออกเอ้ยลูกที่โยน ลบลูกที่ออก
ขออีกรอบล่ะสะดุดอยู่
ลูกที่ เข้า เท่ากับลูกที่ โยน บวกเอ้ยลบลูกที่ ออก
มีอีกสะดุดอีกหนึ่งจุดเอาไหม
ลูกที่เข้าเท่ากับลูกที่ โยน บวกลบกับลูกที่ออก
นี่
โอ้เช็ค
ตั้งสติคิดก่อนพูดใช่ไหมห้ามพูดก่อนคิดเอาไหม
ลูกที่เข้าเท่ากับลูกที่โยนบวกลบยี่ <laughs> ลบลูกที่ออก
แล้วทำไมต้องมีบวกมีลบมีลบมีบวกมาเลยลบ
ลบ <laughs> ลูกที่โยนเท่ากับลูกที่โอ้ย
เอาไหม
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
<laughs>
<laughs> ลูกที่เข้าเท่ากับลูกที่โยน ลบลูกที่ออก
ป้าอยากได้ลูกที่ออก ก็ลูกที่ออกมันก็ต้องเท่ากับเครื่องหมาย
เท่ากับลูกที่โยน
โยนลบออกจากลูกที่เข้าขออีกที่อยากได้ลูกที่ออก
ลบออก เข้า ลูกที่ออก เท่ากับลูกที่โยน ลบลูกที่ออก เอ้ยลูกที่เข้า
ขออีกรอบดิ
ลูกที่ ออก เท่ากับลูกที่โยน ลบลูกที่เข้า
โอเค
เมื่อเด็กทำได้คล่องไม่ตกหล่น ให้เพิ่มลูกบอลครั้งละ 10 ลูก โดยมีเป้าหมายสูงสุดที่ 100 ลูก
ในการฝึกกิจกรรมแบบนี้นะคะจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ต้องฝึกซ้ำๆเพราะกว่าเด็กจะโยนลูกบอลเข้าตะกร้าได้นะคะเขาเรียกว่าฝึกจนกล้ามเนื้อเกิดการจดจำการคำนวณแรงกับระยะ เพราะนั้นอย่าเพิ่งท้อนะคะ เมื่อลูกโยนไปแล้วเนี่ยครึ่งต่อครึ่งหรือเกินครึ่งมันร่วง นั้นบอกเด็กว่าการฝึกอะไรก็แล้วแต่ถ้าจะทำได้ต้องซ้ำๆอันนี้หัวใจสำคัญนะคะ แล้วคำซ้ำๆตรงนั้นถ้าเด็กได้พูดบ่อยๆพ่อแม่เอามาถามตอบบ่อยๆ ความเข้าใจมันจะดีขึ้น ค่ะ เพราะนั้นการฝึกอันนี้นอกจากจะเป็นทักษะการฟังการจดจำกล้ามเนื้อที่สำคัญคือคณิตศาสตร์ เราอยากให้เขาได้คิดคำนวณถูกไหมคะ โดยมีตัวเลขซึ่งใช้สติเป็นตัวตั้ง สติที่นานๆ เราก็เรียกมันว่าระยะสมาธิ และที่สำคัญที่สุดการพูดสื่อสารค่ะ การผูกประโยคง่ายๆใน 3 ประโยคนี้ค่ะ คุณแม่อย่าเพิ่งท้อนะคะ คุณแม่จะเจอมากเลย ไม่รู้ว่าเขาเอาคำอะไรมาเติมให้เรา ถ้าไม่เติมเขาก็หล่น ถ้าไม่หล่นเขาก็ขาด ถ้าไม่ขาดเขาก็เปลี่ยน เพราะนั้นคุณแม่อย่าเพิ่งท้อค่ะ ใจเย็นๆ บอกว่าให้พูดในสิ่งที่เราทำ มันถ้าเด็กไม่คิดแบบนี้เด็กจะเป็นท่องอะค่ะ ต้องเน้นว่าพูดในสิ่งที่เราทำค่ะ นี่คือความสำคัญของกิจกรรมนี้ เดี๋ยวเราไปต่อกิจกรรมเรื่องของบอลกันต่ออีกหลายๆตอนเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยชมกันค่ะ